ณวินาทีนี้ชั่วโมงนี้คงไม่มีใครปฏิเสธนะคะว่าไม่รู้จักเจ้าตู้เต่าบิน ตู้กดกาแฟอัตโนมัติที่ช่วงนี้กำลังฮอตฮิตเลยค่ะ วันนี้ FollowMOM ตามแม่มาเลยจะพาทุกคนมารู้จักกับเจ้าเต่าบินนี้ค่ะ แต่จะไม่ได้พามาดูนะคะว่าเจ้าตู้เต่าบินนี้เนี่ยมีเมนูอะไรบ้าง เพราะคิดว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะพอทราบอยู่แล้ว แต่วันนี้ค่ะเราจะพามารู้จักกันว่าเจ้าตู้เต่าบินเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงทำไมถึงได้ฮิตกันนักในช่วงนี้ ตู้เต่าบินเป็นตู้กดกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มอัตโนมัติค่ะ Tao Bin เป็นน้องใหม่ในเครือของบริษัทที่ปลุกปั้นบุญเติมให้โด่งดัง ก็คือเจ้าตู้บุญเติมสีส้มๆที่เราเห็นกันทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ ทั้งตู้บุญเติมและตู้เต่าบิน เป็นตู้หยอดเหรียญที่อยู่ในเครือบริษัท Ford Corporation จำกัด ซึ่งเดิมตู้บุญเติมจะเป็นผู้นำทัพที่เริ่มจากเป็นผู้ให้บริการเติมเงินมือถือก่อนที่จะขยายตัวไปครอบจักรวาล ทั้งขายซิมโทรศัพท์จ่ายค่าสาธารณูปโภคซื้อประกันบริจาคเงินและอีกเยอะแยะเลยค่ะ จนกระทั่งบริษัทได้ขยายลายมาเป็นตู้ขายเครื่องดื่มอัตโนมัติ ตู้กดกาแฟ ตู้จำหน่ายสินค้า ทั้งขนมถุงและบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป จนกระทั่งเจ้าเต่าบินเนี่ยถือได้ว่าเป็นก้าวที่ล้ำหน้ามากเลยนะคะสำหรับบริษัทนี้ ตู้เต่าบินเป็นเทคโนโลยีที่ค้นคว้าแล้วก็ผลิตจากฝีมือคนไทยล้วนๆค่ะ ไม่ได้นำเข้ามาจากต่างประเทศ และก็ไม่ได้ก๊อปปี้ของใครมาใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นตู้เต่าบินก็ได้เริ่มต้นจากการที่เป็นตู้กดน้ำกระป๋อง ทั้งเคยมีความพยายามที่จะนำเข้าเครื่องจากทางจีนด้วย แต่ก็ยังประสบปัญหามากมายค่ะ ทางบริษัทก็เลยคิดที่จะพัฒนาตู้ขึ้นมาเอง ทั้งยังเล็งเห็นว่า demand ของทางคาเฟ่เนี่ยได้ผุดขึ้นมาเยอะมากนะคะ ในวิถีชีวิตของคนไทยในขณะนี้ ทั้งความพยายามที่จะทำอะไรให้มันแตกต่าง และทำเครื่องดื่มที่มีความพิเศษหลากหลายมากขึ้น เพื่อตอบโจทย์กับคนไทยในยุคนี้ และต้องการที่จะทำให้ธุรกิจ Vendor Machine เนี่ยเติบโตอย่างต่อเนื่อง และจากการศึกษาพฤติกรรมของผู้บริโภคที่มีความเร่งรีบอยู่ตลอดเวลา ก็เลยทำให้ตู้ vending เนี่ยกลายร่างออกมาเป็นเจ้าเต่าบินนี้ค่ะ กว่าที่เจ้าเต่าบินนี้จะออกมาฉีกกฎของการชงเครื่องดื่มอัตโนมัติให้ไปไกลขนาดนี้ ทางวิศวกรทำงานกันเกือบ 2 ปีกว่าเลยนะคะ กว่าจะออกมาเป็นเจ้าเต่าบิน โดยโครงสร้างด้านในตู้จะมี moving part เยอะมาก ทั้งการจ่ายเครื่องดื่ม ไซรัป แก้ว หลอด หรือฝา ยังไม่นับอุปกรณ์สำคัญสำหรับการชงกาแฟที่เริ่มกันตั้งแต่บดเมล็ด
หลอดด้วย
อ๋อ รับหลอด รับฝา ถ่ายอยู่ใช่ไหม
ไอโอ
สมูทตี้ไหม ไม่ smooth
ไม่มุด
เอาแบบน้ำใช่ไหม
เอาน้ำ
โอเค ใส่ตะกร้าแล้ว
และทุกอย่างด้านในจะถูกควบคุมด้วยหุ่นยนต์ ทุกอย่างจะถูกคิดคำนวณมาหมดแล้วตั้งแต่น้ำหนักของกาแฟ แรงดันในการสกัดช่วงเวลาในการไหลและอุณหภูมิของน้ำทุกแก้ว และเมนูในตู้เต่าบินก็ไม่ได้มีแค่เมนูตามคาเฟ่ทั่วไปนะคะ ยังมีเมนูสำหรับคนที่เอาใจใส่สุขภาพ สายออกกำลังกาย และเราก็ยังเลือกได้อีกเช่นกันค่ะว่าเราจะรับหลอดกับฝาหรือเปล่า และขั้นตอนการจ่ายเงินก็จะมีทั้งระบบ QR Code เงินสดและการสะสมแต้มด้วย และจุดเด่นอีกข้อหนึ่งของเจ้าตู้เต่าบินนี้ก็คือในเรื่องของราคาค่ะ ราคาเครื่องดื่มของตู้เต่าบินเริ่มต้นแค่เพียง 15 บาทเท่านั้นเองนะคะ ส่วนตัวท็อปเท่าตัวพรีเมียมของเขาเนี่ยก็แค่ 50 บาทเท่านั้นเองค่ะ โกโก้สตรอเบอรี่ปั่นเนี่ยเป็นหนึ่งในเมนูท็อปฮิตของเจ้าตู้เต่าบินนี้เลยนะคะ ว่าอร่อยมาก
ใส่เบอร์มือถือ
และอยากจะทราบไหมคะว่าชื่อเต่าบินนั้นมีที่มาที่ไปมาจากไหน
99
โดยชื่อเต่าบินมาจากความคิดของทางแบรนด์ค่ะ ว่าสมควรนำชื่อนี้มาตั้ง เพราะเป็นชื่อที่เป็นเอกลักษณ์จำง่าย
8
โดยผู้ก่อตั้งบริษัทมีชื่อเล่นว่าเต่า และมีงานอดิเรกก็คือการขับเครื่องบิน พอนำมารวมกันก็เลยได้ชื่อว่าเต่าบินขึ้นมา นี่จึงเป็นที่มาของชื่อแบรนด์นี้ค่ะ
สมาชิกเต่าขี้ยา
แล้วก็บังเอิญไปสอดคล้องในลักษณะของตู้ด้วยนะคะเนื่องจากลูกค้าที่จะต้องมารอเครื่องดื่มจากตู้ที่กำลังทำงาน
น้อยอยู่ 30 แก้ว
เหมือนพยายามจะบอกว่า
ได้
รอเขาทำเครื่องดื่มนิดนึงนะ
ฟรี1 แก้ว ตอนนี้
ตู้เต่าบินไม่ได้เป็นตู้กดน้ำอัตโนมัติธรรมดาธรรมดานะคะ
ปกติแก้วละกระดอง
นี่มีการสะสมแต้มด้วยค่ะ
เปิดเอาเมื่อกี้น้องคนเมื่อกี้ไม่ได้กด
โดยใช้สัญลักษณ์เป็นกระดองเต่าน่ารักมากๆเลย
ฝาก
นี่ไง
ล้างก่อน
ตู้เต่าบินนี้ได้เปิดตัวและให้บริการมา 2 ปีแล้วนะคะ ได้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างดี ลูกค้าบอกปากต่อปาก มีการแชร์ไปตามโซเชียลต่างๆ เป็นจำนวนมาก ก็ด้วยความโด่งดังพลุแตกของเขาในระยะเวลาสั้นๆ นี้แหละค่ะ ตอนนี้เจ้าเต่าบินเตรียมบินออกไปนอกประเทศเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไว้กัญชาโซดา
ก็ได้มาแล้วนะคะ เครื่องดื่มของเรา แก้วนี้มีชื่อว่ามะนาวกัญชาโซดาค่ะ
รอครับ
แม่เรียกว่าเอาใจลูกค้าทุกสายทุกแนวจริงๆนะคะ และตอนนี้นะคะ เต่าบินยังมีการกดแบบ Multi Cup ได้ด้วยนะคะ เป็นฟังก์ชันใหม่ซื้อ 1 ครั้งได้สูงสุดถึง 3 แก้ว และยังสามารถสะสมแต้มรับกระดองสะสมไปแบบคูณ 3 ไปเลยค่ะ และสำหรับลูกค้าใหม่สามารถสมัครสมาชิกทางไลน์รับไปเลยค่ะ ส่วนลด 50% ในแก้วแรกทุกๆเมนู
นี่ไง
อ๋อ
ส่วนเมนูฮอตฮิตของเจ้าตู้นี้นะคะ
เป็นแก้วแก้ว
ก็จะมีชาเขียว บ๊วยมะนาวโซดาเย็น โอริโอปั่น และแก้วนี้ค่ะ โกโก้สตรอเบอรี่ปั่น
ไหนลองกิน
ไม่จะลองเหรอ
และนี่ก็เป็นครั้งแรกของเรานะคะ กับเจ้าตู้เต่าบินและเมนูเอาใจสายเขียวแก้วนี้
เคิมเลยชา
ก็ถือว่าสอบผ่านเลยนะคะ กับเมนูนี้ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าเจ้าโกโก้สตรอเบอรี่ปั่นแก้วนี้เนี่ยจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า
ปั่นคงจะนี่
มาแล้วค่ะ เมนูโกโก้สตรอเบอรี่ปั่นของเรา นี่มีไซรัปสตรอเบอรี่นะคะ อยู่ข้างบนด้วย
นี่ไงมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างงี้ไง นี่ไงข้างล่างมันเป็นโกโก้ ข้างบนมันเป็นสตรอเบอรี่
เดี๋ยว อันนี้คือจบเลยปะ
ตัวแก้วและหน้าตาเครื่องดื่มของเขาเนี่ยดูดีเกินราคาเลยนะคะ
จบแล้วมั้ง
จบแล้วเสร็จแล้วไง
และนี่ก็คือทั้งหมดของการรีวิวเจ้าตู้เต่าบิน ตู้คาเฟ่อัตโนมัติตู้นี้ ขอบคุณทุกการติดตาม FollowMOM ตามแม่มา จะกินจะเที่ยวให้นึกถึงเรานะคะ